สวัสดีครับ พี พี เอฟ ซี IZE USED CAR วันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนอหนึ่งคันนะครับสำหรับรถยนต์ยอดนิยม อึดถึกทน ราคาไม่แพง กันแดดกันฝน ดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือ สอง หรือมอเตอร์ไซค์ป้ายแดงนะครับผม คันนี้คือ TOYOTA VIOS มือเดียวป้ายแดงออกห้าง ปี สองพันสี่ เกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานไม่เคยติดแก๊สนะครับ มาซื้อหน้าบ้านลูกค้า ขออนุญาตรีวิวหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ รถลูกค้าล้างเสร็จใหม่ๆ สวยงามนะครับ เอาไปพร้อมใช้งานอะไหล่แท้ทุกชิ้นนะครับผม รถคันนี้ถูก service ที่ศูนย์บริการของ Toyota ตั้งแต่กิโลเมตรแรกยันปัจจุบัน ปัจจุบันวิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ใช้งานน้อยมากๆนะครับ เนื่องจากลูกค้ามีไว้แค่ให้แม่บ้านขับไปจ่ายตลาดเท่านั้นเอง ปัจจุบันไปออกรถไฟฟ้าให้แม่บ้านขับไปจ่ายตลาดแล้วนะครับ จึงนำคันนี้มาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี IZE USED CAR ที่อยากหารถดีๆใช้งานนะครับผม รถโดยรวมบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำจนโครงสร้างเสียหาย สีน้ำตาลเดิมจากโรงงานสภาพสีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ภายในสวยงามเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานนะครับ อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ แผงประตูนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้านะครับผมนี่นะฮะเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานนะครับ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผมภายในก็สวยงามสะอาดสะอ้านนะฮะลูกค้าดูแลและรักษารถเป็นอย่างดีจอดอยู่ในร่มตลอดนะครับ ด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ Vios เบาะอยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาดแต่อย่างใด ฟิล์มรอบคันอยู่ในสภาพที่ดียังกันแดดได้ดีกัน ยู วี ได้ดีนะครับผมนี่นะฮะสวยงามจริงๆนะครับกุญแจมีมาให้ทั้งหมดสองดอกแบบธรรมดาหนึ่งดอก และก็แบบที่เป็นรีโมทหนึ่งดอกนะครับนี่นะฮะด้านหลังก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะตามสไตล์ Vios รางน้ำฝนซ้ายขวาทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานหลุมอะไหล่สวยงามยางอะไหล่แม่แรงต่างๆมีมาให้ครบไม่เคยอุดเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดครับผมแผ่นไม้ต่างๆอยู่ในสภาพที่ดี เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับผมนี่นะฮะห้องเครื่องนะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับผมห้องเครื่องเราไม่ได้ล้างให้นะครับเพราะว่าอยู่หน้าบ้านลูกค้าเลยครับลูกค้าไม่ได้ล้างนะครับแต่ห้องเครื่องก็มีแค่เศษดินเศษฝุ่นเศษไคลตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับผมอาร์คเดิมต่างๆทุกอย่างอยู่ครบ mark เดิมจากศูนย์นะครับที่เป็นแต้มสีจากศูนย์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับเครื่องดีนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งทางไกลได้เลยนะครับฝากระโปรงหน้าน็อตไม่เคยแกะเดิมๆจากโรงงานครับผมเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะฮะ
นะคะนั่นก็คือแพลตฟอร์มที่บริหารจัดการโดยธนาคารพัฒนาเอเชียที่เรียกว่าอาเซียน
เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผม ภายในถือว่า
Recovery Platform ค่ะ
กว้างขวางนั่งสบายวิทยุถูกเปลี่ยนจากเดิมมาเป็นแบบเล่น ยู เอส บี แล้วก็ต่อบลูทูธได้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่นะครับแท็กที่เข้าสู่นะครับลูกค้าเพิ่งเข้าสู่ล่าสุดเมื่อเดือนพฤษภาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมนี่นะฮะ เลขไมล์ตอนนี้นะครับหนึ่งแสนกับสาม หนึ่งแสนกับสามหมื่นโลนะครับเนี่ยฮะยังไม่ถึงคราวนะฮะ ยังไม่ถึงคราวที่จะต้องเข้านะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวเราไปทดลองขับนะครับ ฟิล์มรอบคันเป็นของยี่ห้อลามิน่านะครับเพราะฉะนั้นกันแดดกัน ยู วี ได้ดีแน่นอนนะครับแอร์เย็นฉ่ำปะทะตัวแม้แดดจะร้อนขนาดนี้นะครับผมรถโดยรวมขับขี่โอเคนะครับผมตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองเหมือนเคยนะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเดลเลอร์นะครับเห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองนะครับผมบอกเลยรถดีๆสภาพสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับลูกค้านะครับที่แบ่งปันรถของคุณแม่บ้านมาให้เราได้เอาไปใช้งานในราคาย่อมเยานะครับผมนี่นะฮะรถสภาพดีๆสวยๆงามๆแบบนี้นะครับหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมขับขี่ดีจริงๆนะครับผมโยนลูกระนาดเนี่ยไม่มีเสียงดังแต่อย่างใดเลยนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับเอาไปขับขี่ทางไกลได้เลยขอบคุณครับ